ฮัลโหลสวัสดีค่ะท่านผู้ชม <coughs> วันนี้จะมาสอนวิธีการ เนี่ย สอนโหลดเกมพวกไอเนี่ย พวก Minecraft Pocket เอ้ย Pocket จ้ะอันเนี้ย จะมาสอนวิธีการทำนะ วิธีการทำ ขั้นตอนแรกให้ท่านผู้ชมกดเข้าไปที่เนี่ย คอมพิวเตอร์กดเข้าไป คลิกเข้าไปเลยสองเป็นที ถ้ามันไม่ขึ้นหน้านี้ก็ ให้เรามาตรงเนี้ยตรง มุมซ้ายสุด กดที่ดาวน์โหลดนะแล้วก็เราต้องไปทำการดาวน์โหลดให้เรียบร้อยแล้วก็หา Minecraft ที่เราจะต้องเล่นเราอยากเล่น Minecraft นี้ แล้วก็จะขึ้น Open File ขึ้นมา Open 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 อะไรก็ไม่รู้ แล้วเราก็กดตรงนี้ครับ วิ่งครับแล้วก็ Minecraft อะไรนี้กดกดกดต่อไป ไม่ต้องไปทำอะไรมันแล้วก็ เลือกว่าอยากเป็นแบบไหนเป็นแบบธรรมดาแบบ IMI TMI แล้วก็ ฟอนต์เราเป็น อันนี้ฮะเป็นแบบนี้เลยเย่กดต่อไปแล้ว อันนี้ไม่ต้องไปอ่านอะไรมากมายก็กดต่อไปกดต่อไปเรื่อยๆแต่ถ้ามันเนาะเราก็กดเริ่มมันก็จะ พรูนแบบนี้เลย แล้วเราให้มันดาวน์โหลดเสร็จห้ามกดยกเลิกเด็ดขาดถ้าท่านผู้ชมกดยกเลิกก็คือ ดาวน์โหลดไม่ได้แล้วนะบ๊ายบาย